กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยลาวพัฒนาแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วเลขที่ออกคือ 590489 3 ตัวบนออก 489 2 ตัวบนคือ 89 ส่วนเลขล่าง 2 ตัวออก 04 นะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลข 6 ตัว 2 ตัวล่างจะเป็น 59 นะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 2 และรอง 9 นะคะสำหรับเลขเด่น 2 งวดนี้หลุดนะคะ เลข 2 ไม่มาเลยนะคะ แต่ในส่วนของเลขรอง 9 งวดนี้เข้านะคะ เข้า 2 ตัวบน 8 9 ทั้งกลุ่มเลข 4 ตัวแล้วก็กลุ่มเลข 6 ตัว ก็ขอแสดงความยินดีสำหรับท่านที่เป็นสายวิ่งสายรูดด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้าง ตัวเจาะงวดที่แล้วแอดให้ 8 9 ก็เข้า 2 ตัวบนนะคะ งวดนี้เข้าไปเลยตรงๆค่ะ 8 9 ก็ขอแสดงความยินดีสำหรับ FC ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ในกลุ่มเลข 3 ตัวก็ยังคงหลุดอยู่นะคะ แต่ในกลุ่มเลข 2 ตัวหรือว่ากลุ่มตัวเจาะเนี่ยที่แอดให้ไปเข้ามาแล้วนะคะ 3 งวดติด นะคะ ก็ดีใจด้วยค่ะ สำหรับตัวเลขที่แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของตัวแอดเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มาลุ้นกันใหม่สำหรับงวดต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์มานำเสนอให้ FC ได้รับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 4 ตุลาคม 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 4 รอง 6 ตัวเจาะ 0 6 1 4 1 6 4 5 4 6 4 8 5 6 9 1 9 4 และ 9 6 ชุด 3 ตัว 6 4 6 1 9 1 6 9 6 และ 9 5 6 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ